อยากบอกว่า
โน่นน้องเธอ
ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
ใช่ เสียงอะไรน้องยูโดเสียงอะไร เสียงอะไรครับเสียงอะไร
อันนี้
ยูโดกล้าเดินไปดูไหม
ใช่
น้องยูโดกล้าเดินไปดูไหม
ใช่แต่มันดูขยับ
ฮะมันขยับได้เหรอลูก
มันดูอันนี้อ่ะหางอันนี้
ไหน ไหนหางตรงไหนขยับได้
อันนี้
จริงเหรอ
ฉันขยับ
เราจะเข้าไปในเขาวงกตไปยืนก่อน หาทางออกให้ได้นะ
เออเอาให้ดีนะไปเขาวงกตนะลูก
โอ้ยกับบ่น่ากลัวปานนั้นดอก อ่ะขยับมานี่ หนึ่งสอง เท่ก่อนเหมือนกันแค่มือนี้ เท่สองมือ
ไปกันเถอะยูนิค
มาเป็นไฟเลย นี่ไง นี่ไงเงาสะท้อนมันเป็นเงาสะท้อน
อะไรอ่ะ
เป็นเงาสะท้อนถ้าไม่อยากตกก็คือดูตรงพื้น
เหรอลูก
ตรงพื้นมันไม่มีกระจกไงมันก็เลยจะ
หนูต้องพาแม่ไปให้ได้นะลูก
นี่นี่ เข้ามา
หนูหนูอย่าทิ้งแม่ไป
เห็นไหมเนี่ยแม่ลองถ่ายรอบๆดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่เขาวงกตมันไม่ใช่เขาวงกต
มันคือเขากระจกใช่ไหมลูก
แค่เป็นกระจก ใช่เขากระจกเฉยๆ
อ่า
แล้วก็แค่เดินหาทางเดินออกไปแล้วก็จะเจอ
หนูจะไปไหนนะหนูต้องรอแม่ตุ้ยก่อน เอ้ยยูนิค
อะไร
โอ้ยแม่ชนตัวเอง
ถอยถอยถอยตรงนี้ออกไม่ได้เพราะว่า
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้กระจก
แล้วถ้าเราไปไม่ได้เราทำไงอ่ะ
กลับ กลับลำ ถ้าออกถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะออกเราก็กลับลำแค่นั้น นี่กลับมาที่เดิม
ได้ไหมอะลูก
จุดเริ่มต้นนี่ไงก็กลับมาจุดเริ่มต้น
แม่จะร้องไห้แล้วนะนี่
ออกไม่ได้ก็แค่กลับมาจุดเริ่มต้น
เหรอ
จุดเริ่มต้น
หนูยูโดมาทักทายไดโนเสาร์หน่อย
เฮ้ย
มันจะทะลุออกมาได้ไหมนี่ยูโด
มันทะลุไม่ได้มันเอา เขากลัวกิน
เมื่อกี้งงงวยกับกระจกวงกตมากเลยค่ะทุกคน
เขากลัวออกออกไปออกไป
ไหนตัวไหนมันขยับน้องยูโด
นี่ไง
ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อหรือกิน พืช น้องโด สำรวจอะไรพ่อ
ว้าวฉันไม่อยากกินน้องจูโด
มันไม่กิน จะกินได้ยังไง
มันเหมือน
มันทางออกแน่เหรอพ่อ ไม่กลัวลูกน้องยังไม่กลัวเลย เห็นไหมนั่น น้องเดินนำหน้าเราเลย โอ้โห โอ้โห นั่นไงพี่ยูนิคก็ไม่กลัวเลย
ขอทายพี่ยูนิคหน่อย
นี่ มาเลยพี่ยูนิคทางออก เราเราเจอทางออกแล้ว
ก่อนออกเขาก็เอาอันนี้มาให้เนาะ
อะไรลูก
ไม่ไออ่า
อย่าทิ้งแม่ไปนะ อะไรดวงดาว
อยากลงสีอ่ะ เป็นลงสีทั้งแสง
สไตล์